สวัสดีครับผมบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันพุธ ที่ห้าพฤศจิกาสองห้าหกแปด อ่ะนี่เน้องพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ มันออก สองสองหก ล่างก็คือหนึ่งสองเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่นั่น ของอาจารย์ไก่บ่เขาเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่รูดพี่น้องเอ้ย ของอาจารย์ไก่หลุดพี่น้องหลุด ไปแบบบ่มีเยื่อใยเลย หลุดหมดเลย แต่ว่าจับคู่ก็มีอยู่ เจ็ดสอง สองสี่ ขาดตั้งสองหกหกสองเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าฝากขอโทษ เอฟ ซี แนวสั่น บ่เข้าหลุด เอามาแก้มือใหม่พี่น้อง มาแก้มือใหม่ ของวันที่ ห้าพี่น้อง เป็นงวดที่สองแล้วเด้ วันที่ห้าพฤศจิกา ลาวพัฒนา อาจารย์ไก่ อันนี้อยู่กลางเดินอากาศครึมๆเนาะพี่น้องคือฝนสิตกนี่ เพราะว่าตอนนี้มาอยู่หม้อง ศูนย์ฟอกไตเนาะพี่น้องเห็นบ่ มีแต่รถจอดเต็มอยู่เลย มีแต่รถจอดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ มือหนึ่งสามรอบ เดี๋ยวพี่สิว่าให้วิ่งบนล่าง ทุกวันอังคารทุกวันศุกร์ก็ต้องได้มาอยู่ นี่ล่ะพี่น้องฝนบ่ตกก็อยู่ใต้ร่มไม้ คันฝนตกก็สิไปอยู่ศาลาพุ่นล่ะนำกับ คนหลายๆพุ่นล่ะ วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่ง หนึ่งกับเก้าเด้อ เพิ่นเน้นหนึ่งพี่น้อง เด่นหนึ่งรองเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก รูดรถพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักหนึ่ง รูดเอาเลย เพราะว่ามันจับคู่ให้ละหนึ่งหาหนึ่งหกแล้วนี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดรูดเอาเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักหนึ่งเก้าก็จัดได้ มานำกันได้พร้อม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งน่ะ เรียกเป็นบริปักหลักพี่น้องบนล่างไปกลับนั่นน่ะ ไล่ไปเลย เก้าสอง โอ้ออกสองหกระบาดที่กลับหัวบ่บาดนี้ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า คือเก่าพี่น้อง เก้าคู่แล้วก็มีเลขสามตัวอีกสองคู่คือเก่า ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด จะมาเบิ่นมาหามบ่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ เห็นเมื่อคืนนี่บ่ สองสองหกบ่แน่เด้ออาจสิมาหนึ่งหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไปได้เด้อ งวดนี้เพิ่นเน้นติดหนึ่งมันเลย หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเพิ่นเน้นติดหนึ่ง เน้นติดหนึ่งมันเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างเพิ่นให้ หนึ่งกับสองเพิ่นเน้นที่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเนี่ย เพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวนี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อเอาตามนั้นครับผม สามารถกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมคอยพี่น้องเฮามันมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม